สบายดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนีน่าสาวห้วยยางจ้า มื้อนี้ค่อยได้ออกมานะสาวเจลเนาะพี่น้องนี่จือบ่ตุกเพิ่นพี่น้องเที่ยง ออกมาหาหน่อไม้เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญห่อข้าวประดับดินพี่น้องแล้วค่อยสิออกมาหาหน่อไม้ไปใส่กระโตกข้าวแล้วก็ใส่ห่อข้าวนำพี่น้องเอ้ย ตอนออกมาฝนตกข่อยเปียกเบิดเลย แต่ว่าตอนนี้มันหยุดแล้วข่อยก็สิถ่ายคลิป พี่น้อง มากับสาวเกตเนาะมากับหมู่พี่น้อง บรรยากาศงัวบรรยากาศกำลังดีเลยตอนนี้ ทุกคนอันนี้ก็คือสาวเกตแล้วก็สาวเจลแล้วก็แม่สาวเจลพี่น้องไปกันสี่คน คิดฮอดสาวเจลแฮงพี่น้องเออก็เลยลบมาหาเพิ่นไกลไปก็มา กำลังสิย่างเข้าป่าหน่อไม้ ไปคนละทางเนาะแม่สาวเจลไปทางนั้นจุมคอยก็มาทางนี้ บรรยากาศโคตรดีเลยมันนี่เนาะ
ฝนตกเล่นๆมื้อนี้ เอาไปหาหน่อไม้นี่ตกลิ้นลาดนี่ก็เปียกเลยพี่น้อง
จักว่ามีหมุดหงามจากน้องในหน่อไม้
เออก็ต้องมีแล้วฝนตกเลย
มาสาวเจลนี่พี่น้องคอยมานี่ นี่นี่นี่ปะหางซัดนี่เห็นคักนี่
คุณพ่อคุณย่าเลยเห็นพ่อใส่นี่
เอาคักจะเจ๊ อ้าวโธ่ อย่างผ่านหมกหุ่งสาวเจนี่บ่ได้เลยพี่น้องต้องท่วง เพราะว่ามันลุงตุงอยู่ โอ้ น้องนี่ อันนี้คือเขาเห็นหน่อไม้นี่เขาเสาะนี่นะขาวจั๊วะเลย ยอดขาวๆนี่ นี่ป้าทงงามเลยเนาะเกด นี่พี่น้องหน่อไม้เอาไว้ต้มนี่ ข่อยกระสอบไปซื้อโอ้ยมีอย่างนี่ มีอย่างนี่ทุกคน ป้ามันได้ลูกนี่น่ะ ข่อยก็คือบ่เคยเห็นเนาะแม่ยังนี่
มีเงา
มีเงานะเห็นดิเนี่ยตาย จักแม่ยังเลยพี่น้องเอ้ย
ตาย
เป็นอันนี้ เรียกกินก็ งามอะไรน้อยก็ได้ เออ เก็บ ก็ข่าวจริงๆนะเนี่ย อ้าวทุกคนสับเลยเหรอบอก นี่ งามบ่ ทำไมงามคือคนหรือ
งาม
ใส่กับคนสั้นไง เบิ่งเด้อ เอาเนาะ เนี่ย นี่ครับหมอเนาะ นี่เบิ่งบาทนึงพี่น้องข่อยเห็นอีแล้วยอดนี่ ข่อยจับกล้องอีกเนาะข่อยสินะมือเดียว นี่นะ หาไปต้มใส่กระโตกข้าวเนาะ ว้าย ได้อยู่ได้ จับกล้องเองเด้อทุกคนสั่นๆเนี่ยกะอดเบิ่งไปนำกันเด้อ เนี่ย อุ้ย เกือบ อันเดียวกันมั้ง แม่นมาจากอันเดียวกันจ้า แก่เกินไป อุ้ย จับมือเดียวก็สิเป็นแนวนี้แหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปที่แหละ นี่ หน่อไม้ไหล โว้ยเห็นหน่อไม้บ่ปากบ่ติงเนาะพี่น้อง มกมกมกมนอยู่ อันนี้ก็หน่อไม้ตัวนึงแต่ว่า ฮ่าฮ่า พี่น้องเอ้ยตาโดดอันนี้ค่ะ คอยทั้งถ่ายคลิปอยู่บ่แพ้บูจะแท้ พี่น้องพ่อหน่อไม้อีกแล้ว จับมือเดียว น้อยโพดหน่อบ่งามปานใดก็สิเอาเนาะเพราะว่าเฮายันเฮาบ่ได้หน่อไม้ อุ๊ย สับอุ้ย ไปแกง นี่ บ่งามปานใดแต่ว่าก็สิเอา ว้ายสับผิดฮะ น้อยให้งามอยู่ให้ได้แต่สับนี่อยู่เดี๋ยวนะ นี่พี่น้อง บ่ได้จังมาซ้อมเอา เห็นเขาถ่ายคลิปเจ็บๆเนี่ยเพื่อเขาจะเห็นอันหนึ่งมันเป็นง่ายเลยทุกคน เดี๋ยวเราเติบไปดี หาต่อจ้าทุกคนไผฮู้จักหมาอันนี้แน่นี่ คือหมาองุ่นป่าจ้า จักหมานี่แหละเขาว่าไปซื้อเนี่ยคือหมาองุ่นเลยเป็นแซงเป็นแซง แต่ว่าเขาบ่เคยกินดอก นี่จ้า คนเขาสิไปปะคนเลยฮะกะเฮ็ดสติเห็นหน่อไม้อย่างนี้นี่ เสียมซาเจวกับสิฮักเขาสิได้เป็นโทษกับบัดนี้แหละ โอ้ยแข็ง พอดีอุ้ยเดี๋ยวแมง เลาะกันต่อนี่พี่น้อง พ่อหน่อไม้บง อุ้ย แต่ว่าหน่อไม้บงก็ห้ามก็สิเอาอันเดียวเองแหละพอเห็นมันใหญ่สะออนมัน ก็เป็นข้าวเนาะเขียว
เชื่อ
แต่สะออนมันซื่อๆแก่ไปแล้ว
ก็นี่
เห็นบ่
อ่ะ
อุ้ย มาตัวทุกคนคักเลย มาหน่อไม้พี่น้องมือยองทองปุ้ง หนึ่งได้ลายเติบไปได้นี่
นี่
พี่น้องเอาหน่อไม้บง จะปวดบ่
หมดมัน
อ่อนเนาะ ป้าขาวอะไร นี่คือหน้าคนหาหน่อไม้
หามา
หาสิลงทางแหละป้าตัวไหนเอาบ่ยังไง
นี่มองกัน
ไปเมื่อบ่แม่นเมื่อพี่น้องเลาะลงว่าสิพออะไรเฮ็ดนี่อันหนึ่ง เอาอันนี้พอเลยนี่ เนี่ยอันนี้ ป้าตัวเป็นอะไร เป็นคน
ดินขุดย่างเนาะ
ป้าตัวเฮ้ย
ห้าไม่เลย
มันเป็นอะไรสิพี่น้อง จันเนาะ
คดีคดี
โอ้ย พี่เนาะ
อ่ะ มันกระดันเนาะ
ได้บ่ ได้นะไม่บงสามอันแล้วพี่น้องมีอันใหญ่ นี่ดิ ค่อยลงทางพี่น้องตอนนี้ค่ะ เอ้ยเจ้า ผู้ต้องลงทางนั้นพี่น้อง เขาอยากไปลงทาง เจ้าเจ้าจะบ่นคลิปนี้เจ้าสิไปจากหัวควันไปบ่เนาะ สวัสดีพี่น้องนี่คุยได้เฮ็ดไหล
ฮะ
มึงกูเห็นเฮ็ดไหล
เป็นใคร
เฮ็ดไหล เข้าใจบ่ รู้จักไหม เห็ดที่เกิดจากกอไหลเขาเรียกว่าเห็ดไหลจ้าทุกคน ไก่ ลงทางพี่น้องงามงาม แกงใส่หน่อไม้ นี่จ้า พระเจ้า โอ้พี่น้อง แป๊บนึง หนึ่ง ลงทางเกือบตายพี่น้อง ชิมโทรศัพท์ทางนี้เนาะ
แก่ไหม
รอดปลอดภัยแล้วจ้า
เป็นผู้ประสบภัยเพียงแค่คอมเมนต์พี่น้อง
ได้ยินเสียงซาเจลแล้ว เกือบตายตอนนี้เฮาซีเลาะเมื่อแล้วพี่น้อง ว่าเฮาเมื่อยแห้งลงทางกับปานนี้ โอ้ ข่อยกับพอต้มเติบแล้วน้ำมันค่ะ ยัง ไปสอดเทียงแล้ว ดีแต่มื้อนี่บ่มีแดดเนาะแต่ว่าฮ้อน นี่คือมาแล้วนี่คือเห็ดไหลเนาะพี่น้อง กระต่ายข่อยนี่เนาะไม้วงสามยอด สามยอดดีเราด้วยนี่ อันนี้คือกระต่ายซาวเจลนะพี่น้องนี่ อันนี้คือกระต่ายซาวเกต ที่หน้าแต่ละคนไปก็บ่ได้หึงไปแล้วเนาะข่อยมาก็ประมาณ9 โมงเนาะ ก็นี่ คือของข่อย อันนี้คือซองซาเจลเพราะว่าซาเจลก็ให้ข่อยได้พี่น้อง เจ้าบ่อยากถอดให้ข่อยบ่ อันนี้คือหน่อไม้ไหล
เนี่ยก็แบ่งกัน ดูถ้าดูก็ตีใส่น้ำกันเลย แบ่งกันแบ่งกัน
เรือรถแหละเรือแหละถอดใส่น้ำกันเป็นยาเก็ต
ถอดสโล
มาป้าทบพี่น้องเขาได้หน่อไม้ลายอีหลี
นี่ลายสิเมื่อยังนี่
จ้ะ
ก็ว่าเมื่อก็ต้องกินหรอบ่เอาแล้ว
นี่ป้าเขาดีเลย นี่มันจะเป็นยังไง เอาออกบ่มี
มีเม็ดนะอ๋อ
มี
ไม่ใช่ ใช่ว่าเขาเห็นมันกิน
เห็นอยู่ลุมบัว
นี่พี่น้องป้าบ
อืม
หลายๆอีเลยพี่น้อง
ซูมน่ะ
คนเก่งนะคะว่าเป็นไรอะดอกซับจกจวกนี่แหละ นี่พี่น้อง ออกมาเบิ่งไหมสาวเจล ป้าหาสามคนสามลาผู้เดียว <laughs> ป้า
พากันลงที่ดอก
ห้องเขาเปิดฟ้า
ผู้พากันชัดขึ้นเทิงผู้เจ้าว่า
ป้าพี่น้องได้ลายอีหลี
ปาแต่แม่ว่าไปนำเอาเขาหั่นมา
พักอารมณ์ทีบป้าโทษทุกคนมีแต่หน่องามๆหน่อไม้บงอันนี้ก็ อันนี้คือหน่อไหล ซ้ำกันในกับหาสามคน
สิเบิดบ่
หมดอยู่ดอก
เบิดบ่
ว้าว
เอาลองเทก่อนบ่ว่าจะใส่กระตานี้ใส่กระตานี้นะ
ลองเด้อ
เอาใส่ จะคิดได้นอนเจ็บ
เอามายังของ
เอาบอกมัน เหลือแกงตัวหน่อยมันก็ดี
แกงกินกลางคืน
ตาหัวตากดมัน
ป้าสะอ่อนเด้สมัยงามแทงงามหวานทำไมไม่ได้ที่นี่ไร
ไม่ได้
ป้าดินทรายบ่อ่อนงามแท้
แถวตัวนี้เห็นอยู่
กินดัง
ป้าไม่แต่หน่องามทุกคนเฮ้ยคุณสะอ่อนเด้
นางขาวแล้วก็ตก
นี่นี่
งามเลยเนาะ
แสบแล้ว
ผ่าคอคนสโลปเป็นยอนได้นี่ บ่ เบิดในกระตาเขาบ่มีอันซ้ำจัก ไม่อยากสิว่า
ไปเก่งของน้องนางขาว
บ่มียานางเนาะเฮาสิฉีดเอา
เพื่อนนั่น
ได้ห่อหนึ่งนี่
มีอะไรไหม ให้มาทำเราเลย
ไม่พี่น้อง มีแต่อันขาวๆของข่อยมีแต่อันเขียว
เขาก็เก่งมากันแล้วเหมือนกัน
โยมันอยากได้อันเคี้ยวมันเลย เนื้อแกงเที่ยงแล้วก็เนี่ยก็มีหม้ออยู่หรอวะ
ป้าดงาม
แกงชุ่มกันกินแซ่บหลายคนเนาะ อ่ะแต่นี่
นี่พี่น้องยานาก็มี โอ้ยขบมานะสาวเจมเนาะสิได้พี่น้องขอต้องมาดู
ประมาณนี้ก็หาประมาณไปได้กินแล้วนะ
เขาจนยาหาเลยจีกันมา
เขาแท้จริงค่ะเขามาสมควรมาหาอื่นพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่ฮู้เนาะข่อยก็มามันได้ข่อยก็มาลำบากซาเจลพาไปมื้อนี้
จะได้หรอไม่ได้จริงใส่กระตานี่อ๋อเข้ามาใส่กระตานี่น้ำกระตาจะรอนี่
ได้บ่
แม่น
เออ
โยมันบ่เปลี่ยนใส่กระสอบตัวมันเลิกฮะ
โอ้ยได้ใส่แล้วมันหลายรอบหลายเที่ยว
เบิ่งนี่นี่มัดนี่เอานี่
ยันบ่พอยังว่าหอย
นี่มัดแจก
นี่เฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮามา ป่นอนามัยสาวเจลเฮาก็สิเมื่อแล้วน้องบัดนี้ ข่อยเมื่อก็เด้อสาวเจล
บ๊ายบาย
มื้อหน้าสิมาลิ้นน้ำเนาะพี่น้อง ป้าโทฮอนอะไรดอมันคือมืดเบิ่งข่อยสิออกมาแจ้ง อาเหาะนี่ข่อยจอดสาวเจลจะมาเบิ่งคลิปนี้ของข่อยเด้อเพราะว่าข่อยเห็นหมากลำปุง ต้องซีม เขาไปกินลายปีแล้วพี่น้องแซ่บๆ อันนี้คือต้นตะปุงนะจ๊ะ หมู่บ้านอื่นห้องหมากอย่างนี่พี่น้อง ข่อยกินแห้งนี่ ข่อยเห็นข่อยไว้ใจตอนข่อยมาผู้ นี่ ป้าโทพี่น้อง ลาบปากข่อยสิเก็บมากิน อุ้ย นี่ป้าดคุณสำคัญเลย เก็บเก็บเก็บนี่หมากหล่นก็กินได้ นี่ สำหรับข่อยแล้วหมาก
ลาย
ขดดกไอ้เบิ่งป้า ดพี่น้อง
<laughs> น้องนี่น่ารัก
พี่น้อง หมุนวัดเข้ามันก็หมุน
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะพี่
โอ้ยเอา
ทำงูออกมาเนี่ยจักสิว่าจังไดมั่งเนี่ย
ตาย ตายโอ้มันนี่
หกอีเลย
ครับ หมด กูจะปนอะไรอยู่เราจะ ใครรู้จักหมานี่มันบอกไปเด้อบ้านทางนี้ ตอนนี้เราก็สิไปหลักอ้อยพี่น้องเพราะว่าเราสิเอามาใส่ห่อข้าว